สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube หนุ่มน้อยสตอรี่ครับผม มาครับ วันนี้เราก็มาดู เรืออีกหนึ่งลำครับผม ตอนนี้กำลังทำสาวใหม่ กำลังทำสาวจะทำเรือซ้อมครับ ลำนี้อดีตก็คือน้องลีโอครับของกำนันสำรวย ลำนี้อดีตน้องลีโอ ทำสาวโดยช่างหนูเซียนยืนยง ลำนี้จะทำเรือซ้อมครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม้มันเริ่มผุแล้ว ก็เลยมาทำสาวใหม่ เพื่อจะทำเรือซ้อม นี่ครับเราก็พามาดูภาพโดยรวมครับ ดูภาพโดยรวมเนาะ อ่า ลำนี้ก็คืออดีตน้องลีโอ ของกำนันสำรวยหรือกำนันเลือง บ้านนาซีนวลครับ เบิดคักเป็นคักเนาะ ดอกคักลีนี่คนนะ
เลยแสนมันทน เขามัน แสนมันทนครับ
อืม ใหม่ใหม่มันดอกมันเบิดคักเลย
มันเอามันนะมันเข้าใจอันไว้มันเป็น น้ำหยด
อืม
คือมันเข้าใจกลางเดือนไว้
แม่น เอาใส่กลางเดือนไว้มันสิไข่ ยิงหม่องได้ก็บวม บวมบึบบวมบึบเลย <laughs> ว่าเนาะ
ปูนี่ก่อน
ของมันแช่น้ำอยู่กับหึงเติบ
แม่มันคอยก้าวเลย
อืมแม่
สมต่อเขาก้าวอย่างนี้
อืม จุ๊บกาวเลยต่อเข้ารถแล้ว
คอยวันนี้ก่อน ว่านี้ ที่เขา
มันตก
อืม ตกแท้แล้วมื้อนี้
มันบ่ทันเลย
เดี๋ยวผมนี้ก่อน
มึงจากลักษณะนี่ บ่รอดแท้แล้วมื้อแลง บ่แม่นมื้อแลง บ๊ายบายนี่แหละ
ว่ามึงได้จอบว่าติดต่อไปก่อนนะ
อืม
ดีดีมันได้
เมื่อก่อนลำนี้ก็ มีชื่อเสียงอยู่พักหนึ่งครับ แล้วก็เก็บไว้ในโรงเรือ ตอนนี้ก็เอาเอาออกมาทำสาวใหม่ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็การแข่งเรือบ้านหนองหล่มครับผม สวัสดีครับ